สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่
เอาเอาเอาปลาขึ้นมามั้ง
เปิดนาเกี่ยวเข่าแล้วพี่น้อง
เทออกมันจะตาย
หาปูหาปลากิน พี่ ตกใหญ่หนึ่ง มีบ่
หมดแล้วนี่หมดแล้ว หมดเท่าไหร่
เดี๋ยวตัวเดียวนะ
พอได้กินนี่ละ โอ้ยพอหัวเข้าสั้นนี่แหละ
โอ้เข้าสั่น
เดี๋ยวลงเลยนะ พูดสั่งหนึ่งเกือบเต็มเลย
แสบแสบคือปลารักเขาบ่
แซ่บ ดึงขึ้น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 เออ
เออไม่สลาดอีกแล้ว
เอาปลาตรงงาม
ปาด
ปลาตัวงามนะ
อันนี้ไปซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้นะมาเทรวมกัน
เดี๋ยวตัวนี้มันขัดมันขัดยังไง
พี่ ว้า อุ้ยสามตัวก็เต็มหม้อแล้วตัวนี้ต้ม
ปลา สูบปลาจะได้บ่ได้จับปลาบ่เบิดไก
เออสู้แหพวกอุ้มอะไรหรอก
แม่น
อุ้ยอันนั้นตัวบักใหญ่หนึ่ง
อย่าไปทายหมดเดี๋ยวเขาสิเห็น
ผู้ใดเห็น
บ่ฮู้บ่
เห็นก็สร้างมา
ต้องเขาสิเห็น
<laughs> เขาที่มาลักเอาดิ
เดี๋ยวเอาตัวนั้นมาใส่เอง
เว้ยนี่ตัวใหญ่
ต้มแต่ตัวน้อยๆกินก็พอแล้วเรามื้อ
ตัวบัก ไม่เราจะเอาตัวใหญ่ไปเผาแล้วเราจะ
เออไปเผาเลยล่ะพอตัวใด
ถ้าสิไปซื้อตำบักฮุง
พอเผาเผาเลย
ฮะ
อุ้ยนี่แม่เอาปลาเค็งหลายๆเนี่ย
เห็น เฮ้ย
ย่าง
โอ้พุ่นพุ่นๆมันขึ้นหูด่างพุ่นมันสิออกไปแล้ว
ย่างย่างปลาเค็งกินไหม เอามาให้หนูแน่ หนูสิไปเอาเกลือมาเผากิน
เออเอานั้นมาเทก่อนเอาไว้นี่นะเอาตัวนั้นมาเทก่อน
นี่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 น้ำลุงไงอีกนี่
เออ
ปลาเข็ง
เดี๋ยวจะเอาสร้างมันมาเทก่อนเอาไว้นี่แล้วก่อน
พูน เดี๋ยวเกลือมาทา
ล้างน้ำก่อน
นี่น้ำเสือกน้ำหนึ่ง
นี่อันนี้ปลาอีหยังนี่ ปลาสลิดนะ
เฮ้ยปลาสลิด
เนี่ยแม่นบ่
กระเดิด
เอา <laughs> กันอันนี้ปลาแดก
บ่เดือบ่ได้ห่อข้าวห่อยังมาดิ
นั่นเด้เอามาอยู่นั่นกิน
มาหว่านแหในน้ำถือว่ามาหาที่เจอเนี่ย
ก็กินน้ำในบ่อแล้วเนาะ
เออมุดลงไปแล้วเพื่อสิฮู้
เออเหี่ยวแน่กินแน่แซ่บปะยัง แม่นเหรอโอ้ยผาดบ่แม่นไปอยู่หน้าพุ่นติ
มึงมาเอาในมดกูขึ้นมาได้
<laughs> มันสิบ่ตกลงไปน้ำติเดี๋ยวนี้ โยโย่ อื้อ ปัดเสือกขาดบ่ได้กิน อืม ฉันนี่แหละดังเอง
โอ้ยบ่เสียเด้อ
เอาก็คนดังเนาะ คนดังก็สิดัง เอามันเปิดจังใดล่ะบัดทีนี้
เทลง
เทศลง มันติดอันนี้แม่ลุง
กระดึงเหล็กออกติล่ะ
ดึงออกจังใดล่ะ
โอ้ยบ่เห็นเขาเฮ็ดติว่า
ไผสิไปหูบ้านบ่เคยมีเนาะ
ก้อนแล้ว
มันเดี๋ยวปลาเค็งใหญ่หมดเลย
ใส่
อยู่ใต้รถซาเล้ง
โอ้ย
อืม
ใครเอาเจ้ามาทิ้งไว้ตรงนี้
ไปใส่เนาะเหล็กกระสั่งนี่เนาะบาดนี้เนาะ
<laughs> เอามันไม่ได้ดึงออกแล้วมันก็ติดคาไว้ที่ตรงนั้นเหรอ นี่เต็มเลย อาไทย
มันบ่ไทยเอา
โอ้จะไปเอาเกลือ
คือเอามาแล้ว
จะไปซื้อตำบักฮุงน้ำ
เฮ้อ
เอา
ไทยว่าจังได
ไทยว่าจังไดกับไทย
เอาเดี๋ยวจังไปต่อเอาอยู่บ้าน กลับไปถ่ายตอนกินข้าวนี่นะ
ไทยไป มา อุ้ยพุ่น นี่โตโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โตขี้ดินมาเลยเราสิไปหางมันที่หยัง
มันยาวโพดเนาะ
เขาอ่อนหีบมันเอาเกิด
โอ้ยเบิ่งปลาเฮา บอ
เอาไปล้างมือ
ล้างน้ำใหม่เลย
ไปเอาไปล้างมือมันไม่กับคุ จมน้ำ
จะมันยากไม่เฮ็ดปลาเฮาเหี่ย
ในกะคุนั่นแหม่น้ำแหม่
บ่เสียง
อือ
ล้างปลา
เดี๋ยวไป
นี่
สมปะโทษแล้วสองห้าง
ปลาเผาเรา เป็นไง
แซ่บ
แซ่บคัก
อืม แซ่บอร่อย
แซ่บอะไร
เอาหาเขากินเฮาหมด
เอาหาลงหาลง
โอ้
เดี๋ยวตักลงลูก
อาน้ำล้างแน่
บ่ได้เอามาใส่ปลามันก็เอาไปล้าง
บ่ต้องมีพิธีรีตอง
น้ำข้ามหมอโหลดไปยัง
ตักเลย ตักเลยกินเลยนี่ตักลงนี่เอามานี่ หมดเอามา
น้ำข้ามหมอโหลด
สวนมาหมดเลย ตักลงว่างลงนี่ลูก
ใส่ถ้วย
นี่มากินเขาบ่เอาสวยมาใบเดียว
เอ้าไหนถ้วยถ้วยก็บ่มี
โอ้ยล้างอยู่นี่ดิ
บ้าน ดีแล้วมันไม่ได้กินยาบามันเลย ว่ามันมันถือสวยก็หมอกลับบ้านเนี่ย
บ่ได้กินจ้อย
ก็ไปกินแล้ว
เอาใหม่ออก
ต่อไม่อยู่จะนายก็นายดิ
สุกปะ มับ
อืม
ผัก
เอารถซาเล้งจอดไว้นี่
ขะแยง
เอารถซาเล้งจอดไว้นี่ไม่ต้องเอากลับบ้าน
เดี๋ยวว่ากลับมามอไซค์ซาเล้งหายซะละ
ด่างบ่หายเลยซาเล้งหาย
แต่วิไผบ่ไม่เอาดอกดัง
โอ้ยบริการเขาเอาดอก
เขาจะเอาดอก
แต่เอามอไซค์ซาเล้งจอดมีสิทธิ์หายแท้
แต่ข่อยเอามอไซค์จอดไว้นี่บ่หายเลยข่อยมานอน แต่ว่าเนี่ยแนวข่อยกางเต็นท์ไว้นอนแล้วมือบ่ได้นอน
อยู่กลางเต็นท์
ทั้งรถเกี่ยวทั้งรถพีอัพอยู่นี่แหละ
กลางเต็นท์หน่วยแม่นอยู่เขาประกาศอยู่ดอก
กลางเต็นแม่น แม่นแม่นเขามาซ้อมมึงบ่เห็นเฮาเขาก็คิดว่าเฮาบ่ทันออกมา
อืม หามันออกมาตัวเนาะมันสิว่า
เฮ้ย
หรือว่าเขาไปขี่ปลาอ้อย
เอ้ามาดูมา
เออ
ปลาหยัง
เออ
โอ้ยเกี่ยวถ้วย มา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 
เอายามา
ตำบักหุ่ง
เอามาเร็วเอามาเร็ว
แกะใส่จาน
เอาเขามาหมด
มีจานอีกบ่
มันก็มอน
เออ
ส่วนมันจะขั้นวะ
ยังต้องเก็บตัว
มันกิน
ยี่
มันกินหัวมันแบบกันจำเออ
กินน่ะกินต้มปลาหอยใหญ่กัน
โอ้ยหามหนังบ้านนี่ยุบอยู่ มาสิได้กิน
เร็ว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 หิวแล้ว
หัวมันก็สร้างมันต่อ
เขาใส่เกลือหลายไปบ่
เราสดน้ำแล้ว
อืม
ขาวเต็มไปหมด
รถน้ำไปกินกันนะกินด้วยกันเพิ่นอยากให้มันกิน
อ้าปากพะวอ
ไปเหนียว เหนียวบ่ได้กินเจ้า
เออเออเนี่ย
มามันแสบที่เก่า
อืม
ต้ม
ปานอยู่เปล่า
หึ
ปานอยู่
ไปต้มอยู่บ้านจ้างเมื่อกี้
อืม
<laughs> อยู่หน้าอิหยังก็แซ่บ
ไม่จะกิน เอาจับพี่มามึงยา
สวัสดี
บ่จะพุ่นจะพุ่น
วิ่งสีเขานี่ละ
รถเออน่ะลุงเออน่ะ
อืม
อ่ะบ่มีซ้อนนะ
อืม
กินให้บ่กิน
เออเรากินน้ำมันเออ
กินไข่ลืมบ่
เหมือนกันหมด
กินน้ำกันเลยเด้อ บ่มันนี่แล้วมันไม่กินดอก สวยแล้ว หมดเวลาพอดี ไม่กินข้าวแรงเดี๋ยว
ก็สิซื้อใส่ก็พอมากโมกินเนี่ย
ไม่ตายคือ
โลละ อืมใส่ไงทำได้ เนี่ยใส่งามๆนะ
แซ่บ แซ่บไหมแซ่บไหมอ่าไหนพ่อใหญ่สดเบิ่ง <laughs> มักจะสอนมันนี่แหละ
อ่ามือเลย
ออมปูมันดีครับเมื่อวานเนี่ย
อ่า
แซ่บเลย
แยกหนีกันหมดเว้ย รู้สึกอยากอายเว้ย
ไปแล้วกินข้าวก่อน
เอามาปลาที่กิน
ยกเปิดหูเอา
เอา จัวนะ
เอามาทุกบทุกกันกินตัวใหญ่
แล้ว เป็นไงบ้าง
อืม
อืม
นี่ปลาเผานะครับ
ปลาเผาปลาเผาปลาข้อปลาข้อใหญ่เผา
กำลังหวานเลยทำ
อืม
แซ่บ
ปลาข้อหวาน
ซ้ำกันกับแขนเลย สวบอุ้ยลุงงาตีขี้โพ
ฟัง
อือหือ
โอ้ยข้าวเหนียวติดมือตายกู
ลูกก็เหมือน
ลูกคอมเมนต์
ซื้อหมดซื้อ